ก็สวัสดีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ เกี่ยวกับตัวกีตาร์นะครับ เป็นการเลือกเกี่ยวกับตัวกีตาร์ว่าเราต้องเลือกกีตาร์ตัวไหนดีตัวแรกในชีวิตเราว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ จะซื้อยังไง จะ ไปซื้อที่ร้านหรือว่าสั่งออนไลน์ดีนะครับผมสำหรับมือใหม่ควรหาแบบไหนแบบมีคันโยหรือไม่มีหรือแบบ tremolo หรือว่าแบบ Floyd Rose นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แบบไหนดีนะครับ ที่แบบว่าซื้อตัวแรกแล้วคุ้มเลยไม่เสียเวลาด้วยว่าซื้อมาแล้วเล่นไม่ได้ ซื้อมาแล้วใช้ไม่คุ้มเล่นไม่ถนัดอะไรแบบนี้ครับ ก็ฟังคลิปนี้แล้วก็จะ เป็นคำตอบที่มีประโยชน์ได้เลยนะครับ ก็นะครับเป็นเอานำไปใช้ได้ว่าเราสมควรว่าพิจารณายังไงในการเลือกซื้อนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ ให้ไปที่ร้านก่อนนะครับ ไปที่ร้านก่อนก่อนจะสั่งออนไลน์ไปที่ร้านก่อนไปเจอกีตาร์หลายรูปแบบก่อน มันจะมีพี่ๆพนักงานที่เป็น พี ซี เขาจะแนะนำให้ให้ความรู้เราแต่ละตัวว่าเฮ้ยตัวนี้น้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอ่านะครับ นี่เริ่มมือใหม่เลยนะครับ ผมก็ ลองก่อนลองก่อนเสียบสายแจ็ค ลองปรับดู volume แต่ละตัวโทน volume ว่าดังก๊อกแก๊กไหมอ่าแจ็ค มีการดัง อะไรหรือเปล่าปกติหรือเปล่าในตัวที่เราชอบนะในทรงนั้นนะนะก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องว่าทั้งหมดกีตาร์ทรง standard ที่ใช้กันปัจจุบันมีกี่ทรงนะครับผมก็ขั้นตอนแรกก็ตั้งสายก่อนเอาตัวที่เราชอบก่อนเข้าร้านปั๊บชอบเอาตัวนั้นก่อนนะครับ ตั้งสายให้ตรงนะครับผมแล้วก็ดีดเปล่าๆเลยดีดเปล่าๆก่อน อย่าเปิดอย่าเปิด amp ก่อนนะทำไมต้องดีดเปล่าๆก่อนอ่านี่น้องสงสัย กีตาร์ไฟดีดเปล่าๆก็มีส่วนนะครับในการเลือกซื้อนะครับ นะครับก็ ทำไมทำไมครับพี่ถึงต้องดีดเปล่าๆก่อนหนึ่งเลยครับโทนเสียงนะครับโทนเสียง basic เลยนะครับเราฝึกหัดมามันจะมี ความกังวานของเสียงตัวไม้เปล่าๆที่มันออกมาจาก body นะครับที่มันไม่ได้ผ่านปิกอัพนะครับถ้าเราผ่านปิกอัพยังไงก็ได้ยินอยู่แล้วมันจะมีความโปร่งใสนะครับ touching ในการเล่นนะครับมวลเสียงในการเล่นเราจะฟังรู้เลยว่ากีตาร์ที่ดีจะมีความโปร่งใส จะไม่เป๊กเป๊กเป๊กแห้งๆเหมือนเหล็กตีแฟตอะครับแต่มันจะมีความแบบ นวลโปร่งใสกังวานนะครับ รู้สึกแล้วเล่นแล้วมีความ ปุ๊กปุ๊กแบบบอกอธิบายไม่ถูกอะแต่มันแต่มันไม่ใช่เป็นการตีเฟดแบบแปลกแปลกแปลกบางๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็ touching นะครับความรู้นะครับสิ่งที่เราเอามาหัดมาลองเอามาเลยมาเล่นดูเอาคอร์ดก็ได้ง่ายๆดูว่าเสียงกังวานไหม โซโล่ มีความแบบเข้ามือไหมอะไรแบบนี้ครับ ทรงที่เราเล่น เสียงเป็นยังไงอะไรแบบนี้ในขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็เรามาคุยกันว่าในเรื่องนี้เราก็สังเกตดูเอาเองนะนะครับ ผมว่าเอาที่เราชอบด้วยนะครับ ก็ ทรงนะครับทั้งหมด มีกี่ทรงนะครับ ทั้งหมดก็มีทรง standard หลักๆเลยที่แบบคนใช้กันปกตินะครับ จะมี เจ็ดทรงนะครับ ทรงแรกก็เป็นทรง Strato เป็นทรง Strat นะครับ ทรง Strat แล้วสองเป็นทรง Tele นะครับสามเป็นทรง Les Paul สี่เป็น เอช จี เอช จี ที่เป็นหัวตรงนี้ครับ ที่เป็นข้างๆอ่าที่หัวมันจะหนักหน่อย body มันจะเบาหน่อย แล้วก็ห้าเป็น พี อาร์ เอส สี่เป็น Flying V นะครับ เป็นทรง metal ที่แบบชาวร็อก metal เล่นกันนะครับ ที่เป็นยาวๆที่ body นะครับผม แล้วก็ทรงที่เจ็ดก็เป็นทรง semi-hollow นะครับ เป็นทรงที่แบบพวกแจ๊สพวกบลูเล่นกันอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ที่นิยมบ่อยๆเลยก็ เรา จะเป็นทรงพวกนี้เลยเจ็ดทรงนี้เลยที่นิยมบ่อยๆนะครับ ก็ เรามาดูเรื่อง fret กันอ่า ถามตัวเองก่อนว่าทั้งหมดมันมี ยี่สิบเอ็ด fret ยี่สิบสอง fret ยี่สิบสี่ fret นะครับในตัวกีตาร์นะครับ ว่าเรา ชอบแบบไหนนะครับ ชอบ ยี่สิบสี่ไหม ยี่สิบสองไหม ถ้าเราปั่นเยอะๆเราเอาแบบไหนดี แบบถ้า ยี่สิบสี่ ก็ล้วงลึกๆเล่นง่ายหน่อย speed ง่ายๆหน่อย แต่ถ้าเป็น ยี่สิบเอ็ด นี้ ค่อนข้างจะลำบาก ถ้าเราเล่นสาย speed สายปั่นอะไรแบบนี้ครับ ผมก็ดูเรื่อง fret ว่าเราชอบแนวไหน ถ้าชอบโซโล่ลึกๆสบายก็ต้องแนะนำ ยี่สิบสี่ อยู่แล้วนะครับ หรือว่า ยี่สิบสอง ก็ได้นะครับผมก็ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการเลือกกีตาร์ก็คือสี สีที่ชอบ ทรงที่ชอบ เพราะว่าอะไร ต่อให้เสียงที่เราชอบ แต่ถ้าสีเราไม่ชอบ ทรงที่เราไม่ชอบ เรามาจับกีตาร์ในชีวิตประจำวันเราจับได้ไม่กี่วัน เราก็ไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นนะครับ ในในปัจจัยแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือเอาที่ชอบก่อนนะครับ เรื่องเสียงก็มีผลสำคัญเหมือนกันหลังจากนั้น ถ้าเรา เอามาเสียงดีอย่างเดียว แต่ทรงไม่ได้ไม่ชอบ ตื่นขึ้นมาเห็นสีแล้วก็ไม่ชอบ มันก็เล่นได้ไม่กี่วันเดี๋ยวก็ตั้งไว้ยาวอีกนะครับ <laughs> แล้วก็ ทรงที่เราถนัดเนี่ยสำคัญด้วยครับ แล้วก็ แนวที่เล่นครอบคลุมมันจะมีซิงซิงฮัมฮัมซิงซิงมีฮัมฮัมอะไรก็ว่าไปว่า แบบไหนที่เราเอามาเล่นเพลงที่เราเล่นแนวที่เราอยากเล่นจริง เราก็ต้องหาแนวนั้นนะครับผม ก็การเลือกตัวที่ชอบในอันดับแรกเลยนะครับ แล้วก็งบประมาณ งบประมาณเราตั้งไว้เท่าไหร่ ถ้าเราตั้งไว้ ห้าถึงหนึ่งหมื่น สเกลการเลือกมันก็มีระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราตั้งไว้ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น ไปทาง Gibson พี อาร์ เอส พี อาร์ เอส เอช อี พี อาร์ เอส ซี อี เริ่มเริ่มเริ่มไต่ระดับไปสูง แต่ถ้าเรามีถึงแสน มันจะไม่จำกัดในการเลือกของเราเลย เพราะงบหนึ่งแสนนะครับ มันจะมีการเลือกมากมายมาก ถามคนที่เก่งๆ ที่แบบผ่านกีตาร์มาเยอะ อะไรแบบนี้ก็จะดีมากนะครับ แต่ถ้าเรางบถึงพี่ครับผมมี สองพัน ครับ สามพัน ครับ แบบเนี้ยต้องเลือกดีๆนะครับผม ต้องเลือกดีๆ เพราะว่าซื้อมาผิด ชีวิตเปลี่ยน ทำไมเราจะขายต่อไม่ได้ อันนี้พูดจากประสบการณ์ตรง เราจะขายต่อไม่ได้ กีตาร์ สองสามพัน เรามาขายครับ รุ่นที่เราเล่นอ่ะมันไม่นิยมแล้วเรามาขายอ่ะยังไงเราก็โดนกดราคาแน่นอนเราขายไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าเป็นรุ่นตัวแสน พี อาร์ เอส Custom ยี่สิบสี่แบบนี้ครับมาขายยังไงราคาก็ทำได้เพราะมันเป็นรุ่นนิยมระดับโลก มันมีราคาสูงมีสเปคมีรุ่นที่นิยมแบรนด์ที่ดังอยู่อะไรประมาณนี้ครับต้องเลือกดีๆนะ แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยสำหรับคุณน้อยนะครับก็ แนวเพลงที่ชอบอ่า นี่สำคัญที่สุดว่าเราจะเลือกกีตาร์ไปแล้วเล่นแนวเพลงไหนที่เราชอบนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เอาสีก่อน แล้วก็ทรงก่อนนะครับแล้วก็เรื่องเสียงทีหลังนะครับ ในในมือใหม่เลยนะเรื่องเสียงทีหลังแต่ถ้าแบบเป็นมืออาชีพยังไงเรื่องเสียงก็สำคัญที่สุดในการเอาไปโชว์ในการเล่นคอนเสิร์ตนะครับในเรื่องนี้ ทุกๆคนในมืออาชีพเขาจะรู้อยู่แล้วระบบกระบวนการในการคิดเขาจะอีกแบบหนึ่งนะครับแต่สำหรับมือใหม่เอาที่ชอบก่อนเอาที่แบบสามารถเอากีตาร์มานั่งฝึกทุกวันได้ก่อนนะครับประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ผิดพลาดตรงไหนก็ ขอโทษด้วยด้วยนะครับก็เป็นความรู้เล็กน้อยๆที่มาแบ่งปันกันนะครับขอบคุณมากครับ